เขียวขาวโบกสะบัดพัดสวัย งามเลิศเพิดวิไลในถิ่นฐานสโมเส ยิ่งใหญ่เป็นตำนาน อุดมการณ์อันวารุณพาเชิดชู สามัคคี ยึดมั่นคุณธรรม ศาสนา พานำคู่ความรู้
โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 68/1 หมู่ 8 ตำบลคลองเปรง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ มีเนื้อที่จำนวน 2 ไร่
ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 434 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 29 คน สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ นำโดยท่านดร.ศักดาเปลี่ยนเดชาผู้อำนวยการโรงเรียน และท่านรองจิรพัฒน์ ใยอ่อนรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนของเราจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา จึงแบ่งการบริหารเป็นโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลสุเหร่าสมอเซ โรงเรียนประถมต้นประถมใจ โรงเรียนประถมปลาย และโรงเรียนมัธยมหรรษาพัฒนาสมอเซ
รวมรักษา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลสุเหร่าสมอเซ การเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาปฐมวัย การจัดประสบการณ์ การเรียนรู้แบบบูรณาการสำหรับเด็กปฐมวัยนั้น จะเป็นการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง และเสริมสร้างพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมหลัก โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 2. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมกลางแจ้ง 5. กิจกรรมเสรี 6. กิจกรรมเกมการศึกษา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนประถมต้นประถมใจแสนสุขสันต์ วิสัยทัศน์ เด็กดีมีจิตอาสานำพาคุณธรรม ภายใต้สโลแกน Quality Education การศึกษาที่มีคุณภาพ Quality Education การศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นการส่งเสริมความรู้และทักษะต่างๆ เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยพื้นฐานเป็นการส่งเสริมให้มีความสามารถทางการอ่านออกเขียนได้ ทักษะคณิตศาสตร์ และคำนึงถึงกระบวนการศึกษา รวมถึงหลักสูตรการเรียนการสอน โครงสร้างพื้นฐานโรงเรียน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน อุปกรณ์ เครื่องมือทางการศึกษา และผลลัพธ์ทางการเรียนที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการส่งเสริมทัศนคติและความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยและความยั่งยืน
การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1อ่านออกเขียนได้ การสื่อสาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2คิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3คิดสร้างสรรค์นำไปประยุกต์ใช้
เกียรติศักดิ์ศรีเรามีรวมรักษา สร้างสถาน
Ladies and gentlemen, welcome to Small Say School. คติพจน์ประจำช่วงชั้น การเรียนรู้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ช่วงชั้นของเรา ได้เน้นการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยเน้นให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีทักษะในการสื่อสาร ทักษะการจัดการตนเอง การแก้ปัญหาอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม และบนพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการเรียนรู้ สามารถนำเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์ มีความเป็นตัวเอง มีความรับผิดชอบในงาน และรู้จักการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมชั้นและคุณครูเป็นอย่างดี นอกจากนี้ในกระบวนการเรียนรู้ คุณครูในช่วงชั้น ได้มุ่งปลูกฝังค่านิยมที่เหมาะสม ในการเป็นนักเรียนและการเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการของศาสนาที่ตนนับถือ มาบูรณาการร่วมกันเพื่อให้นักเรียนในสายชั้นมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงตามความต้องการของสังคมที่ต้องการพลเมืองโลก สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ดำเนินตามแนวทางประชาธิปไตย เกียรติศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนมัธยมหรรษา จิตอาสาพัฒนาสมอเซ ด้วยสโลแกน TTFE Teamwork Together Forever Everyone โรงเรียนมัธยมของเรามีบุคลากรครูจำนวนทั้งสิ้น 8 ท่าน นักเรียน 115 คน โดยเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งสิ้น 5 ห้องเรียน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของเราเน้นกระบวนการ Active Learning โดยออกแบบการเรียนรู้แบบ Learning by Doing เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
สมอเซ ชื่อเสียงก้องเกียรติไกร ล้อมรวมใจ เราไว้เป็นหนึ่งเดียว สมอเซ ชื่อเสียงก้องเกียรติไกร ล้อมรวมใจเราไว้เป็นหนึ่งเดียว
โรงเรียนของเรามีการเรียนรู้ร่วมกันของนักเรียนที่นับถือทั้งศาสนาพุทธและนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลาม เราได้ปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัย จิตอาสา เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและมีจิตอาสานำไปสู่การช่วยเหลือสังคมด้วยความเต็มใจ และเป็นการสร้างรอยยิ้มอย่างมีความสุข
อุดมการณ์อันวารุณพาเชิดชู สามัคคียึดมั่นคุณธรรม